โจ๊กโตอยู่ใจโจ๊กโตใส่มาเลย ใส่มาเลยเปิดเปิดหยานแหละเปิดหยานนั่นพอดีแล้วสองตัวสองตัวสองตัวยิงสองตัวอย่างนี้ยิงฟรี ออกมาให้ลึกกว่านี้ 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 สไลด์สไลด์ยิงยิงธรรมดายิงธรรมดายิงซอยซอยจูซอยจู
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ ชื่อเพจ แอดมินต้น TP7 เพจนี้ผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่มีโกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ เรามี ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท แนะนำเพจนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Lindis ในตำแหน่งป่านะครับผม <laughs> ปล่อยแทง <laughs> ปล่อยแทงเขาแบบทะเลาะกันสองคน เดี๋ยวเราฟาร์มก่อน <laughs> โอเค ช่วยยิงช่วยยิงช่วยไล่เพื่อนโอ้ขอบคุณครับ วันนี้ไม่มีหน้า draft ก็อยากเล่น ก็เล่นเลยนะครับบางทีก็ไม่มีหน้า draft มาเล่นสนุกสนุกขำๆกันนะครับเป็น Lindis ป่า โอเค โอเคปิดโจ๊กปิดโจ๊ก ปิดโจ๊กปิดโจ๊กเพื่อน กูมี buff แดงอ่ะกูมี buff แดงอ่ะกูมี buff แดง มันไปใส่เพื่อนผมต่ออย่างสุด เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่เป็น carry 2เป็น carry 2นะครับผมโจ๊กเกอร์ offlane คราวนี้ผมเลือกทำได้หมดเลยนะจะเป็นเลน carry ฝั่งนู้นเลน carry ฝั่งโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ถ้าง่ายๆเลยนะลุมโจ๊กเกอร์ ลุมเลน carry ที่เอามา offlane นะง่ายสุดนะครับ ถ้าเพื่อนเจอนะใน rank ต่ำกว่า Supreme เจอแน่นอนนะครับ carry offlane
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ damage ก็เบาๆเนาะเพราะผมเอา rune crit damage มานี่ครับ damage 10อาจจะเบาๆหน่อยช่วงต้นเกมรอฟาร์มได้ crit สักหน่อยนะครับ โคตรตึง โคตรตึงโคตรอันตราย ระวังโดนระวังโดนระวังโดน ซูมแล้วตึง เช็ดลู เขาน่าจะเอาแกล็กมาตอนที่แบบนั่งซูมอย่างนี้แหละ สไลด์หนึ่งสไลด์หนึ่ง dash แล้วเพื่อนก็เล่นดีซะด้วยไงตอนนี้ รู้ได้ยังไงว่าโรมมิ่งเราเล่นดี เพื่อนๆลอง ถอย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  เพื่อนๆลองดูสังเกตดูว่า เขาโซนเป็นยังไงหรือว่า stun โดนไหมกล้าเล่นแบบ stun flicker อะไรเงี้ย มั่นใจตัวนั้นไว้เลยว่าแม่งเทพแน่นอนนะครับตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจลัมเบอร์ตัวนี้ละ แค่ช็อตแรกก็ดูแล้วมันตึง สไลด์ไป3ดอก
กำลังไปช่วย
แต่เลือดเต็มโอ้โหเลือด ไม่แทบจะเต็มหลอดแก๊กนี่ครึ่งหลอดไอ้แก๊กนี่ครึ่งหลอด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรนี่
creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โหเอลสู่กู ยิงไป2ดอก ตอนนี้ให้เพื่อนแบกไปก่อนนะครับ ให้เอลสู่ต้นเกมแล้วก็ตัว ชื่ออะไรวะเมดเราอะคอยแบกไว้ก่อนนะครับ ไปช่วยล่างบ้างเดี๋ยวช่วยล่างบ้าง
โจมตีโจมตี เดอะโจ๊กเกอร์
อันติแล้วใช่ไหม น่าจะ ไม่เอาหรอกกลัวโดนสวน รอมาแก๊งตอนที่เพื่อนพร้อมนี่ก่ะลองให้เพื่อนเล่นให้ก่อนนะครับ โอเคด้านบน เสร็จสิ้นภารกิจ ลืมออกว่าทำไมเลือดไม่ขึ้นสักทีวะลืมออก ธนูเต็ม เวรกรรม ไปต่อไปกันต่อไอยอนนี่ต้องกดต้นเกมให้ได้มากที่สุด ต้องกดต้นเกมเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปเปิดแมปเลี้ยวขวามาก็เรียบร้อยได้จอดกลางอากาศ ตอนนี้วิ่งพันเลยนะ ขึ้นล่างขึ้นบนขึ้นล่างขึ้นบน เอา object ให้เพื่อนด้วย ป่าที่ดีแล้วเอา object ให้เพื่อน เราไปเอามานานก่อนดีกว่านะครับ อย่างนี้ใช้เยอะอยู่นะลินดิสอะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่น ชิลๆเป็น carry ผมถามว่าถามว่ามันก็เล่นได้แหละแต่เพื่อนต้องดูแลเราดีด้วยนะครับ มันเป็น carry 2ตัวไงอาจจะดูแลยากนะครับ อย่าไปอยู่ในระยะโซ่มันเดี๋ยวก็โดนดึง ยากว่ะล่างดีกว่า จอกโตอยู่ใจ จอกโตใส่มาเลย ใส่มาเลยเปิดเปิดหยานแหละเปิดหยานนั่นพอดีแล้วสองตัวสองตัวสองตัวยิงสองตัวอย่างนี้ยิงฟรี
ของเราถูกโจมตี
ไม่รู้นะเนี่ยว่าแพนด้ามันอยู่ ก็ดีนะเพื่อนเราแข็งอยู่เนี่ยครับทานจิโร่ เอ้ยหยาน
They will never see it.
ผมคิดว่าด้านบนน่าจะไหวนะครับ
I will not let this land be corrupted.
ป้อมที่เราอยากได้ที่สุดได้แตกไปแล้ว ครับพี่ แต่มันติด curse อยู่ดิอ๋อยังไม่8ยังไม่8ยังไม่8นาทีตีได้อยู่นะครับ เห็นไหม คีเริ่มแรงขึ้นละ ส่วนไอ้เรื่องผมออกสลิกสติงอะไรอย่างงี้นะครับ มันไปทับกับรองเท้าใหม่
They will pass through here.
ไปออกกรงเล็บมันคลีดำ อัตรา critical มันน้อยกว่านะครับลินดิสมันต้อง dash 3ทีไง dash 3จุก ให้แบบจึ๊ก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 ให้มันติดคลีอย่างงี้นะครับมันถึงจะมัน หรือว่าใครอยากออกกรงเล็บก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ไม่ว่ากัน แต่ลินดิสมันเป็นแบบกลางเกม late game ปุ๊บ combo burst ชุดหนึ่งก็เจ็บนะครับ ประมาณนั้น
I am ready to give
ออกมาให้ลึกกว่านี้ออกมาให้ลึกกว่านี้ ออกมาให้ลึกกว่านี้ชิบหายแล้ว เก็บไปหน่อย มาดูเอลสูนี้จังหวะนี้กดออฟ ยิงธรรมดา แล้วเขากดอ๋อ ไม่ใช่ กูว่าทำไมเอลสูแม่งมีออฟ2อันวะอ๋อไม่ใช่ซูก้ากดต่อแล้วกูเมาเลย ตายเฮ้อโดนคลิป โอเคตอนนี้ก็ไล่ ฟาร์ม creep หมดทุกหลุมแล้วนะครับ เกินไป เยอะเลยนะตรงเนี้ย ยก2โอเคมันใส่ skill มาแล้วมันใส่ skill มาแล้วมันใส่ skill มาแล้วเราค่อยเข้า จังหวะ8นะครับไม่อันนี้ไม่ใช่จังหวะ2นะ จังหวะ8สไลด์หน้าไปเลยก็ดึง รอเล่นรอเล่นรอเล่น ซ้ายเห็นซ้ายหรือเปล่าเพื่อน อะไรกูมึนไปหมดแล้วเนี่ย ซ้ายดิขวาดิซ้ายดิขวาเยอะสไลด์สไลด์ยิงยิงธรรมดายิงธรรมดายิงซอยซอยจูซอยจู ทำไมมันดูเบาๆวะ เลน carry มันแรงนะ เล่นป่ามันดูเบาๆวะ น้ำเมจได้ด้วยนะน่ะ ถือว่าเดินเกมไวอยู่นะครับเดินเกม ลิดิสอะแต่ก่อน pro player เขาเล่นกันบ่อยช่วงที่เป็น carry carry ป่านะครับ meta ของ carry ลินดิสแม่งกดเกือบทุกเกมแต่ก่อนนะ ถ้าเจอปุ๊บลินดิสแม่งต้องมาแล้วลินดิสแม่งต้องมาแล้วก็เลยแบบคิดถึงนะครับก็เลยกลับมาเล่นกันบ้าง
Be corrupted.
ก็เลยตอนนี้ Supreme rank Supreme มันเล่นกันแบบ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หมายถึงว่าฮีโร่ไม่หลากหลายมันเลยน่าเบื่อนะครับ เดี๋ยวแม่งเอาอีกแล้วโอเมนเดี๋ยวแม่งเอาอีกแล้วหยานเดี๋ยวแม่งเอาอีกแล้วนาคอส เจออย่างเงี้ย10 เกมอะเจอประมาณ8 เกม8 เกม 7 เกมอะ
Of course.
จึ๊บ เดี๋ยวเราต้องออก The Morning แล้ว ไปเจาะขึ้นมาหน่อยจะแรงขึ้นนะครับ ฟาร์มไวมากเลย แล้วก็แบบเปิดพุ่มเองได้ด้วยนะเปิดแบบ เผื่อมีคนมากงมาแก๊งอะไรเงี้ยแบบหมีดักพุ่มเมื่อกี้เราก็เห็นนะ แต่ตัวเรามันจะเก่งในพุ่มมากนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับลิกเตอร์อารมณ์คล้ายๆกับลิกเตอร์เลย เข้าพุ่มก็ยิงสองยิงสองฮิตตึ๊ก วางแถบก็ได้อะไรอย่างงี้ วางขู่ไว้อะวางขู่แบบเหมือนจะนี่แต่ไม่ใช่อะไร วางขู่ไว้ หน้าที่ offlane นี่เข้าไปอยู่ข้างหลังนะครับ ปิดหน้าปิดหลัง อุ้ยดูดิโอ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้ เริ่มจะเห็นความแรง กูไม่ปล่อยให้มึงเกิดแน่ยอน late game เดี๋ยวกูยับ คือ late game ระยะเรายิงสู้ยอนไม่ได้นะครับ ไอ้นี่มันเทพเจ้าของแท้ อ๋อผมนึกว่ามี creep ตรงกลาง
I have been tracking him
ได้เวลา
hundreds of years.
โอ้โหถ้ากูสไลด์ไปนี่หน้าแหกแน่นอน ได้เวลาสไลด์
Pass through here.
ตัดสินใจอยู่ได้เวลาสไลด์ แก๊กมันมาสไลด์บัง โหลดเข้าตัวบาง ได้เวลาสไลด์เจาะเข้าไปตอนนี้ ยิงธรรมดายิงธรรมดา4 วิ4 วิมีสไลด์โอ้แต่กูไม่มี stack ด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วจบไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ฟ้าตัดแบบละครไทย ตอนนี้เราก็ได้แบบ3 ทางแล้วนะครับ3 ทางแล้วก็ ผมก็พยายามไล่เก็บ object ในป่าเขาเพื่อให้เขาจนด้วยนะครับไม่ได้ฟาร์มแล้วก็ได้ฟาร์มแค่แบบ creep ในเลนแต่ว่าอย่าให้ฟาร์มเยอะเกินไปนะ ตอนนี้เราต้องมาเนี่ย object ชิบหาย ยังเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้ เดี๋ยวนะแล้วผมเซตอะไรวะนะ
Of course.
ขายอะไรไปวะขายรองเท้า ซื้อก็เกิดเพื่อ เคี้ยวดิครับ ยกให้จังหวะนี้โอ้โหอ้วนอย่างนี้ก็ยกได้ ไม่ได้อ้วนเรียกตุ้ยน้อยตุ้ยน้อย เอ้ยถอยก่อนดีกว่าหยานไม่พร้อมหยานไม่พร้อม ถ้าเพื่อนไม่พร้อมเราเอา เกือบเกี่ยวปากนี่ถ้ากูเป็นปลานี่ไปแล้วนะเนี่ย
Let this land be corrupted.
บินนี่ครับสวรรค์ มันมีตัวแยกตัวหนึ่งรอหยานเนี่ย โคตรน่าเล่นเลยว่ะ โคตรน่าเล่นเลยว่ะ สไลด์มาหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ เกี่ยวลูกพ่อ ยกให้ สไลด์แม่งไม่มี stack 3 no way bro กูตายไอ้ อย่าบอก กูตายอีกแล้วเหรอ โอเคผมว่าเรามาซื้อ ของชิ้นใหญ่ดีกว่า เป็นดาบแดง เร่ง damage แบบขีดสุด เร่งกูเพิ่งเกิดแล้วมาแล้วจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ที่เดิมเลย เฮ้ยยิงสู้มันไม่ได้ ยอดแรงจัด ต้องให้เพื่อนแบบตัวไกลซูมให้ ขอดูเลยกันขอดูเลยไม่ไหวแล้ว ฮะ เอ้าหมดตี้ กูซื้อดาบแดงเพื่อมาสไลด์หน้าโจ๊กเกอร์ทีเดียว โอ้สุดยอดจริงๆ จะเข้าใกล้ไม่ได้เลยแบบ carry แม่งแรงแรงจัดเลย ตึงอยู่ตึงอยู่นี่แคปนี่ขนาดแบบ carry สองเลนนะครับแม่งตึงอยู่ เพื่อนเล่นดีด้วย ดีทั้งทีมนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเป็นคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแค่แบบอยากเล่น Lindis ป่าบ้างห่างหายก็ไปนานนะครับพวกนี้ก็เป็นช่วงแบบ meta ของ Assassin ลองขึ้นเดี๋ยวผมเอามาให้ดู Assassin จ๋าเลย Supreme เดี๋ยวมาให้ดูนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม